พี่น้องของลุงน้อยผู้เดียวนี่ ปลาตองหลายคัก ปลาคอก็มี นี่ของพ่อยังขอมนี่ ปลาคอใหญ่ โอ้ยขอมนี่ก็คัก ของอีพอนี่ก็ให้คือกันละบาดโอ้ยมีแต่ปลาตองครับ นี่ปลาเต้นนี่ครับบ่ได้แบ่งกันนี่
เอาแบ่ง
เอ้ยเป็นได้พอมือนี่ คักเนาะ เอ้ย พ่อยังขอมเป็นได้เจ้า
บ่อยากพลาด
เอ้ยคอใหญ่ที่สองตัวคู่หนึงเลยพ่อยังขอม
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้อง ทุกท่านทุกคนสวัสดี FC ทุกท่าน บ่ว่าอยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศ ทำการทำงานเมืองนอกเนาะ ก็เจอกับลุงน้อยคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ ลุงน้อยว่าสิพาไป ตึกแหคือเก่านั่นล่ะ ฝนก็มาเด้พี่น้อง ฝนตกมาแล้ววันที่27มาพายุ ก็มาแต่มันก็บ่ฮอดลุงดอกลุงบ้านลุงน้อยดอกเพราะว่า ก็มาอยู่ก็มาแบบบ่แห้งอะนะ บ่คือเขาประกาศว่า น้ำท่วมซับพันน้ำปลาไหลหลากบ่มีครับ บ่ฮอดบ้านลุงแต่ว่าห้องเบิ่งไกลๆพุ่นครับก็มากับปล่อยๆ ก็ยังแห้งๆอยู่ครับ แต่มียัง แต่ว่าก็พอได้ว่านเขาอยู่ก็แม่นว่านก็พอได้ว่านเขาว่านน้ำอยู่เด้ แต่ว่าถือว่าสิน้ำ ลวงห้วยลวงหนองบ่พอมีครับ ก็นัดกับพญาขอมกับพญาเวียนว่าสิลงไปห้วยทั้งลุ่มครับมื้อนี้ ไปเบิ่ง วังเคยเอาปลาคอใหญ่นะ มันสิมีปลาบ่มื้อนี้ แต่ว่าหกครั้งเด้ ไปเบิ่งแล้วโอ้หกแห้งแต่ว่าก็สิลองลุยเบิ่ง มันสิคุ้มบ่ ไปพี่น้องไปเบิ่งกันว่ามันสิมีปลาบ่ จักหน่อยสวยๆก็สิไปเจอกันพุ่นละอยู่ไม้พุ่นละไปเจอกันอยู่ไม้ครับ
ฮอดไม้เลยพี่น้อง นี่พ่อยังขอมกำลังทางลงอยู่ เอาว่าดีพ่อยังขอม
สวัสดีสวัสดี
เอาวังนี่บ่เฮามือนี่
นี่แหละ
ของปลาคอใหญ่ปีไก่เนาะ
พ่อใหญ่ปีไก่นี่ยัง
ตัวใหญ่ๆนั่น นี่พ่อยังขอมกำลังทางของทางลงครับ
สวัสดีสวัสดี
ปลาคอใหญ่ปีไก่มองนี่เคยเอาครับตัวใหญ่ๆน่ะนะสองตัวบักใหญ่นั่นนี่แหละมองนี่แหละครับ เบิ่งปีนี้สิมีบ่ ฝนก็บ่ตกมาเนาะพี่น้องตกก็ตกค่อยๆบ่พอสิห่วงสิเด้น้ำก็ยังอยู่ในโขนห้วยครับ
มือได้ซ้ำหวาน
ไปลุยกันพี่น้องไล่มาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง กำลังเจียวขึ้นครับ นี่แหละ พอเวียนก็มาสมทบแล้วครับผม จังเมืองกันครับลุยกันครับบัด เต้นพี่น้อง เต้นหลายอันนี้แต่ว่าหน่อยไทยบ่ท่าน
เบาแล้วเบาแล้ว
ตกใจคือกัน
เอา เดี๋ยวบ่ได้
เต้นออกจากดังเลยปัดขึ้นไปใส่บางหัน
นี่แหละนั่นแหละ
ว่าสิได้หลายโลแล้วบ่ แต่ปลาเต้นก็ได้
ไอ้บัก และโดนกับช่าง
พูดอ่ะ พี่น้องเบิ่งติล่ะ ปลาเต้นได้นี่ ปลาเต้นตรงพี่น้องติล่ะ นี่แต่บักใหญ่ๆผมบ่ได้ถ่ายเบิ่ง
มูนี่ก็แบ่งกันใส่ถุงไปซะ
อันนี้ที่แบ่งกันไว้ซะก่อนครับ
แล้วมัน
กำลังไปตึก
ติดตึกอีก
บ่ได้ตึกมันสิ
รุ่นไหนก็ใส่นั่นได้
หลายครับเดี๋ยวแบ่งกันก่อน
ตัวไหน
เริ่มตึกแล้วพี่น้อง
ตึกแล้ว
บ่ายโมง
ฮะ
บ่ายโมงเริ่มตึกแล้วฝนกำลังสิมา
อย่ามาอย่ามา
อืออาอืออามาเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ตึกปลาอยู่
แจ้งออกแจ้งออก
ปลาตองพี่น้องหลายคัก ปลาตอง หมานปลาตองแล้ว หมานปลาตองแล้วมื้อนี้
บ่มันคักๆเด้อมื้อนี้ มันบ่พอนี้ของ เศร้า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 แจ้งไปแจ้งไปหนีไปบนไม้ ที่ตัวเดียวท่านกันบอกพอนี้ของ
ไปแล้วล่ะ
ตอง
ปลาตองอีกแล้ว
รุ่นมือสักมันอยู่ในกลางพูด
อยู่รุดมือซับ
โอ้ย
ปลาใหญ่บ่ไป
เม็ดจะลอยเลยบัดทีนี้พอนี้ของเลย บ่เห็นเลย โอ้ย
ส่วนบ่มาของเจ้า โอ้เอาเฮ้ยของเอาไป พูดพี่น้อง พูด โอ้ยอยู่บ่ เอามันได้เอามันได้ บ่อยู่อีก
คอยมันหลุด
เห็นเลย
นี่ทีเลยบ่
เศร้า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 แจ้งออกเลย แดดเลิศ
ตองหลายครับพี่น้องเอ้ย
เห็นเลยหนูไปไง ตองใหญ่ด้วยนี่หนู
ตองหลายอู้ปลาตอง
มาโถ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  อุบาทอุบายปะตอง น้อยเอ้ย มันน้อยกระมุดแล้วบัดนี้ คนซ่อนปะตอง ไม่ได้ของ
เขาก็น้อย ก็น้อยพี่น้อง คนแซ่บ
ปลาตองแท้ ปลาดุกปลาคอไปทั้งเลยเบิด
อีกแล้ว ลงบ่อปลาตอง
ปลายังน้อย
ปลาตองพี่น้อง ปลาตองใหญ่ มายังพ่อบัด
ตอง
ปิดโทรศัพท์ดิบัด
ลูกหลานวานแหวานซ่อนอยู่ ตึกแหตึกซ่อนอยู่
พี่น้อง
นี่ไปไกลๆเด้อ
ฝนตกครับฝนสิตก ฟ้าห้องแห้งๆเดี๋ยวลุงหน่อยสิได้ปิดกล่องเด้ปิดโทรศัพท์ไว้
ตกไปทั้งคืนคุณ
อันตรายครับ ปิดโทรศัพท์ไปก่อน ฟ้าห้องอยู่พื้นอยู่ไกลพุ่นพี่น้อง ลุยกันตอนนี้ <laughs> พี่พ่อแหกมาอยู่ฟ้าห้องอยู่ ห้องยับไปแล้วล่ะพี่น้อง ไปทั้งมันพอโลดนกสร้างไปแล้วล่ะ เอาลุยต่อ ปลาตองพี่น้องปลาตอง ปลาตองไง นั่น ปลาตองหลายคัก โอเค
ตัวสักที ตัวได้ตัวได้
ไปหวานหรอกคนยังขอมไม่ค่อย
ขอใหญ่พี่น้อง ขอใหญ่ครับ
โอ้
ดี ขอใหญ่ครับขอใหญ่ ขอใหญ่ขอใหญ่มาแล้ว สูตรที่แรกคุณหูจักอยู่ ตอนลงงมที่แรกว่ามันเตะอีหยังวะ
นี่
ว่ามันเตะขอน งมตีนน้ำไปผมพอเห็นก็เลยจิกตีนสองหลอบไป
เอาอีกแล้วบักน้อย
ปลาตองพี่น้องปลาตอง
สองอีกแล้ว
ตองอีกแล้ว 3:57ตอน4 โมงดอก
เหยียบแล้วเหยียบสิ
ไปเหยียบนั่นปลาตองตัวนั้นปู้ใหญ่สม วันแห้ไม่ถึง
นี่ คือบ่มีวะ เอาขาดคักกางเกง
เอาขี่ลงไป
ไปไกลๆเป็นไงตัวไหนไกลนักวาย
ตอง
โอ้ยอยู่ที่แห้นักอยู่วายไม่ออกอยู่
เอา คือบ่มีวะ เหยียบบนนี่ทอดออก
จะมาเอาปลาเนี่ยบอกให้ปิดตีนก่อนน่ะคือบอก
ปลาตองพี่น้องปลาตองหลายแห่งครับ ที่ละมีแต่ตรงสิล่ะ หลาย
เดี๋ยวก็มาบ่อนนี้อีกเบิ่งบ่อน
ฝนห้องก็เศร้า ฝน บนฝนดอกฟ้าห้องห้องก็เศร้าก็เลยได้เปิดห้องก็ได้เปิดกล้องพี่น้อง ปลาตองหลายครับ ปลาตองนี่เป็นร้อย
เยอะ
ได้เบิดทุกคนปลาตองมือนี่
แปลก
โอ้ย
แปลกประหลดประหลาดเถอะวะ นี่ บ่มีเลย เอา บ่ได้โคตรโตจนบ่งวดนี่ คือพี่ขอม
ไหน
คือบ่ชุ่นโคตรโตวะ
ปลาตอง
กูนะปะตอง
พี่น้องเอ้ยปลาตอง
โอ้ยน้ำ
พูดอะ
โอ้ยบ่เห็นน้อยบ่มีเลย
ตัวใหญ่ครับ
ไหน
เจลอย
อุ้ยปลาอะไรวิ่งตามกระปุกอีแตกเลย
นะ
ปลาอะไรฟุบคนหนึ่งตามกระปุกอีแตกเลยนี่
ตำหำอีกแล้ว
แน่
โอ้ย
ตำกระโปงอีกแล้ว
ทำแต่กระโปรงเนาะปลานี่
ปลาตัวแม่
ปลาตัวเมียนี่ให้มันยังไง
ต่ำค่อยอยู่บ่
ตำแล้วมันตำกระปุก
บ่ โอ้ แข็งบนนอกมือแรงนี่
น่ะ
โอ้ย บ่ได้จักโตน้อยเที่ยวเนี่ย
เดี๋ยวนำไปก่อนนะตัวนี้ก่อน ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้ก่อน
มิจะลอยว่าน้อยเอ้ย บอกเขาฟ้อมเลย แม่ มันหนามอยู่แม่ว่าจะเหยียบไปเนาะ
ดัง
โอ้ยปลาตอง
ห่วยไปด่างได้กระมุดเอามุดเอาแท้ละน้อย มันจะบ่เบิดบ่กูนะปะตองไงนั่น
ปลาตองคือหายคือหึ่น พี่น้องเอ้ย
ดังมันดังคือเดี๋ยวมันดัง ขึ้นมา
ตองหายขึ้นแห้ง
ได้อยู่
ปลาก็บ่ได้ เศร้าหมานเลย
แต่ปลาตอง ปลาคอ บ่ได้ยักตัวปลาคอ ตัวหนึ่งเด้ได้อยู่ตัวหนึ่ง
ได้ปลาไผ่พุ่น
ขึ้น แล้วขึ้นเห็นแล้ว
มาแม่พญขอม
ฮะ
วานอยู่ในปลาไผ่นี่
โอ้ยไม่ไหว นักเห็นนัก
กันตะเทียงพุ่นบ่ได้ย่านดอกเนี้ย
นัก
<laughs> จะนี่ก็พอแห้งแล้ว
นั่นนี่นัก ไม่แขนแหละ นี่ก็นักแหกิน
เออ
ยันยาวๆเลยพอ
ปลาไรก็ไม่คักเลย
แหปลาตอง
อืม
นี่ที่เหรอได้อีกแล้วพี่น้อง
สิวางได้
แหปลาตอง หลายสักปลาตอง
คนมันซัวเอง
หาปลาบ่พอ
วันมันนาน มันที่ไม่เห็นเลยปลาตอง
พี่น้อง ว่าตองไงอีกแล้ว เต็มกระสั่งแล้วครับ ไม่ห้อมที่ฮักกินเลย เข้า
วางได้
บ่คนใหญ่ส่วน
3 โมง 4 โมงแล้ว
เอากับเช้า
เอาอย่างได้บ่ถือจักเทีย
เช้าเช้าทะเล
เห็นเลยเหรอ
เอาตึกต่อไปก็เลยแต่ปลาตองบ่
นะ
ตึกต่อไปก็เลยปลาตอง
ได้เห็นแล้วปลาตอง
ตองนี่ไล่โหดดอม
สองสามตัวสี่ตัว
วานประคอบ่ เอา ตายยัง
พอดีพองามแล้ววะ
ตองอีกแล้วพี่น้อง ตองไงอีกแล้ว คักปลาตองนี่ อ้อมเต็มกระบุงเลย
ตัวเลยนะ โอ้โหเนี่ยกูที่ปะตองเนี่ยต้องเอา ไหนล่ะมาดู
คุณพยากรไปตักนะคุณ
ฮะ
ขึ้นอยู่คุณ
แรกโดนคอใหญ่เลยนี่
ปลาดุกบ่
ต้องไปดูทางนู้นน่ะมันเป็นไง ปลาดุกทำไมมันขึ้นตอนนี้วะ ดุกใหญ่นี่
นั่น
ปลาดุกไงแน่
มันมีปลาดุกผมได้หลด
ทำไม
ปลาดุกไงเนาะ
นั่น
พี่น้องปลาดุก ปลา <laughs> ดุกใหญ่ครับ
โอ้ นั่น คนนี้มันตะเลิดของไปไงอีก โอ้เป็น
พี่น้องปลาดุกเงีย
เห็นแล้วปลาดุกเริ่มมันเริ่มขึ้นแล้วนี่ปลาดุกนี่
เริ่มขึ้นแล้ว
เริ่มเลยเด่นปลาดุก
เริ่มแล้ว
4:05
พอดีพอดี เก็บแล้วก็เกือบ5 โมง
ฮะ
เก็บแล้ว4 โมงครึ่งเก็บลงเก็บดัง
โอ้ยมันจะท้องปลานี่มันท้องมาได้ด้วยนี่มัน โคลนมัน เต็มเลย มันจะท้องได้ไหม เนาะ ท้องมาได้เลย
ปลาตองพี่น้อง มีแต่ปลาตอง
มีบ่
ตัวไหม
กินมันก็มา
สอง
อยากพากเลยปลานี่
เอาแล้วนี่เลยหากินเบิ่ง
ปลาสลิดบ้าน
ไม่ขังไว้หลายวันเลย ขังไว้วัน
ได้คุมปากคุมท้อง ก็ได้กินได้อยาก
ปลาตองใหญ่บ้านพี่น้องเอ้ยพูดอ่ะ อู้ปลาตองปลาตอง
เห็นหูว่าปุ่นขวม
มันไม่นั่นเลยนะ
มันนั่นหัวขวนอยู่เอา โอ้ย ถ้าสิได้มันได้อยู่ตัวนี้
พักกันเศร้าแล้วพี่น้อง ค่ำแล้วครับ
เจ้าเราเด้อพี่น้องแนวเอ้ย
วันนี้ความกำลังกู้ดังกับอีพอเวียน ไปรุ่นกันครับว่ามันได้หลายปานใด ปลาตองมือนี่ <laughs> พี่น้องของลุงน้อยผู้เดียวนี่
เอ้ย
ปลาตองหลายคัก ปลาคอก็มี นี่ของมันยังขอมนี่ ปลาคอใหญ่อุ้ย มันยังขอมนี่ก็คัก ของอีพอนี่ก็ให้คือกันละบาดอุ้ยมีแต่ปลาตองครับ นี่ปลาเต้นนี่ครับบ่ได้แบ่งกันนี่
เอาแบ่ง
เอ้ยเป็นได้พอมือนี่ คักเนาะ เอ้ย มันยังขอมแม่นได้เจ้า
บ่อยากพลาด
พอคะแนน
เอ้ยปลาคอใหญ่ที่สองตัวคู่หนึงเลยมันยังขอม คู่หนึงเลย ไปไปพอเดี๋ยวหน้าจังเจอกันเนาะ
แมนแมน
ไปพูดอู้ได้หลายพี่พ่อก็ได้พูดอ่ะ
เลือดไหลทุกคน
เอ้ย พี่น้องเอ้ย
งัวจะตีลังกาเด้อ
นี่ได้พยังความหมื่นคือคักแต่เจ้า
คักแล้วโอ้ยเป็นไงดอกวัน
สมเมื่อยอยู่เนาะ
สมมวยมวยด้วยวันนี้
เออโอ้ยได้ ครับพี่น้องได้หลายดิ พยังความหมานคักหมานทุกคนน่ะล่ะวะ สมเฮ็ดเมื่อยเฮ็ดยากครับ อีพอเวียนเพิ่นก็เมื่อแล้วขามฟากแล้วหมานแห้งเมื่อนี่ ก็
เอาไม่เมื่อน่ะปลา
เอาบ่เบิดเลย แต่ว่ามันก็คำก่อนเนาะ
มันค่
ฝนก็อื้อๆมาอยู่กับบ่ตกแต่ว่ามีแต่ฟ้าห้องบุ่มๆก็เลยช่วงหนึงก็ปิดไว้ บ่เปิดโทรศัพท์
มันได้วันแหตอนบ่ายหนึ่งนี่
ก็วานแหวังใบหนึ่ง ก็ฝากขอบคุณ FC ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ลุงหน่อยก็พยาขอม ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน ลุงหน่อยก็สิช่วงนี้ฝนบ่ฮ้อนมากก็สิไปเรื่อยๆครับตึกแหไปเรื่อยซะก่อนเนาะพยาขอมเนาะ
ตึกแหไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพวกนี้ก็จะวันเขาก่อน
มื้ออื่นก็สิพากันไปวานเขาอยู่
เขายุดจักวันก่อน
อยู่จักวัดว่าสันละว่า ครับคลิปหน้ายังเจอกันไหมครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ